รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้ผมงวดนี้ผมก็จะมารีวิวหวยนะครับ ว่างวดที่แล้วใครเข้านะครับ แล้วงวดนี้เราจะเล่นอะไรดีนะครับ ก็จากสถิติที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นได้เลยว่างวดวันที่ สิบหก มีนาพฤษภาเนี่ยก็คือเป็นเลขเบิ้ลใช่ไหมครับ วันที่หนึ่งก็ออกมาเลยห้าหกเจ็ดแล้วงวดก่อนก็ออกเลขพุ่มพวงมานะครับเก้าหกเจ็ด นะครับ แล้วก็เลขท้ายก็เนี่ยหกสี่ หกเจ็ด หกสี่นะเลขท้ายสองตัวบนเหมือนกันเลยเนี่ยหกเจ็ดเหมือนกันเลย เดี๋ยวเรามาดูว่างวดที่ผ่านมาเนี่ยใครเข้านะครับยังไงก่อนอื่นนะครับ ก็ฝากนะครับ ใครยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ถ้าคิดว่าเอออยากจะแชร์เลขกับเพื่อนๆกันก็ลองแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ จะได้ดูทั่วๆไปนะครับ โอเคครับมาเริ่มกันเลยเนาะ คู่แรกก่อนอันนี้ไปดูนะแอดปู จับคู่โต๊ดบนแอดปู เข้ามาหลายงวดไหมก็เข้าบ้างนะเอาจริงๆก็เข้าเรื่อยๆของเขานะเออแต่ผมรู้สึกว่างวดล่าสุดเขาให้ไอ้ที่เจ็ดหกเนี่ยแล้วมันก็ออกเก้าหกเจ็ดมันก็ใช้ได้นะเออใช้ได้อยู่นะครับ งวดนี้เขาให้อะไรมางวดนี้ได้สี่สามครับสี่แปด มีหนึ่งสามครับแล้วก็มีหนึ่งแปดนะครับของแอดปูนะครับใครเป็นแฟนคลับของแอดปูก็นี่เลยนะครับสี่สาม สี่แปด หนึ่งสาม หนึ่งแปดนะครับ อาจจะกลับไปกลับมานะครับอันนี้แอดปูนี่บางทีก็กลับกลับนะผมว่านะครับงวดต่อมาครับ ตัวต่อมาเนี่ยอันนี้เข้าไหมผมว่าอันนี้เข้าบ่อยเหมือนกันนะตัวนี้เนี่ย คือผมก็ไปหาหามานะแต่เจอตัวนี้มารู้สึกเอ้ยตัวนี้พอเข้านะคราวที่แล้วไม่ได้รีวิวให้ฟังเพราะมันไม่เข้านะแต่ว่างวดที่ผ่านมาเขาให้เด่นหกกับเด่นแปดนะ แล้วมันเข้าไอตัวหกเจ็ดมานะครับ โอเคนะครับแล้วก็งวดนี้เขาให้อะไรงวดนี้เขาให้เด่นสี่กับเด่นห้าให้สี่สอง สี่สาม สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ดนะครับ แล้วก็ส่วนห้าเขาก็ให้เป็นห้าหนึ่ง ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้านะครับถ้าใครตามตัวไอ้ซับอะไรเนี่ยเนี่ยไอ้หกสามวิ่งบนคู่โต๊ดบนนะครับก็จดไปนะครับ เด่นสี่เด่นห้านะครับงวดนี้ ต่อมา บ้านไผ่เมืองพลเข้ามาสองรอบติดแล้วนะอันนี้รอบที่สามไปดูว่าจะเข้าป่ะนะครับใครเลยให้สี่หกมาออกข้างล่างหกสี่นะครับ ครั้งนี้ให้อะไรครั้งนี้ให้เด่นหนึ่งกับเด่นสองนะครับก็มีหนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งสี่ส่วนสองก็จะเป็นสองเก้านะครับสองศูนย์ สองสาม สองสี่นะครับอ่ะลองดูนะครั้งแล้วบ้านไผ่เมืองพลให้ให้กลับมานะครับสี่หกหกสี่ ไอ้ครั้งงวดก่อนหน้าเนี้ยวันที่หนึ่งเนี่ยให้ตรงเลยนะจำเลขอะไรว่าจำไม่ได้แล้วเออคุ้นๆนะจำไม่ได้รู้สึกกับสองสองสี่นะรู้สึกสองสี่งวดก่อนหน้านี้วันที่หนึ่งอ่ะ งวดนี้ก็ลองดูนะครับไม่แน่อาจจะเข้าอีกรอบนะอาจจะสามรอบติดแฮตทริกแล้วกันนะครับใครเป็นแฟนคลับบ้านไผ่บางพลก็จดไว้นะครับ หนึ่งเก้าครับหนึ่งศูนย์หนึ่งสามหนึ่งสี่สองเก้าสองศูนย์สองสามแล้วก็สองสี่นะครับ ต่อมานะครับอันนี้คราวที่แล้วเข้านะไอเนี่ยยุคทับทิมทองแรงรวยนะครับ เด่น เด็ดเด่นฟ้าดินดินอ่าชุดสองตัวเฮงนะครับอืม ก็ให้เลขเป็นรูปธงนี้มาเลยนะครับยุคทับทิมทองแรงรวย เด็ดเด่นฟ้าดินชุดสองตัวเฮง อ่างวดก่อนนะครับเขาก็ให้เลขมาตึมเลยนะครับ อะไรเข้านะครับ ก็ ที่เห็นไปนะครับก็มีเนี่ยนะครับหกเข้ามานะครับเลขหกเข้ามานะครับหกสี่นะ เออแล้วงวดนี้ให้อะไร นะครับ งวดนี้เนี่ยเขาให้สี่หกมานะครับให้หนึ่งสี่หกครับให้หกห้าหนึ่งให้สามหนึ่งหก แปดสามหนึ่งครับแปดสามสี่สี่สองเอ่อสองสี่หนึ่งครับ ห้าหนึ่งครับให้หนึ่งสี่ให้หนึ่งหกให้สามหนึ่งสามสี่สองหนึ่งแล้วก็แปดสาม แต่ส่วนตัวผมว่านะไอ้ยุคทับทิมทองแรงรวยเนี่ยไปดูย้อนหลังมานะส่วนใหญ่สามตัวบางทีมันไม่เห็นเข้านะแต่ผมว่าสองตัวเข้าบ้างนะ โดยเฉพาะไอ้สองตัวล่างเนี่ยไอ้แนวเนี้ย เนี่ยไอ้โซนตรงเนี้ยเข้านะแต่สามตัวพุ่งตรงไม่ไม่เห็นจะเข้าเลยนะเอาจริงๆนะแต่เห็นสองตัวล่างเนี้ยเข้าบ้างนะครับอืมก็ลองดูแล้วกันนะถ้าใครเป็นแฟนคลับของยุคทับทิมทองแรงรวยก็ จดไปนะครับ ตามนี้เลยผมว่าสองตัวนะเข้ามากกว่าห้าหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งหกสามหนึ่งสามสี่สองหนึ่งแล้วก็แปดสาม ต่อมา อันนี้ เลขเจาะใจลุงหวังนะครับใครแฟนคลับลุงหวังอ่ะจดไปนะครับงวดก่อนให้มาเก้าหกเจ็ด ก็โอเคอยู่นะเออเพราะเขาออกมาก็ตรงอยู่นะได้อยู่นะครับเก้าหกเจ็ด นะครับกับก็คู่โต๊ดนะครับอืมเข้าอยู่นะเก้าเจ็ดหก เก้าหกเจ็ดได้อยู่นะหกเก้าเจ็ดเนี่ย งวดนี้ลุงหวังให้อะไรงวดนี้ลุงหวังให้เลขในใจนะครับสี่เจ็ดเหนือใต้นะเจาะทะลุเบอร์สี่อ่ะรอดูคู่เงินมีอะไรคู่เงินเขาให้สี่หนึ่งครับสี่ห้าสี่หกสี่เก้า แล้วก็เจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดเก้านะครับคุ้มทรัพย์เขาให้มาเลยเจ็ดสี่เก้าเดี๋ยวลองดูว่ามันจะโต๊ดอีกรอบไหมนะคะอันนี้ลองดูนะไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าเฮ้ยงวดที่ผ่านมาลุงหวังใช้ได้นะลุงหวังเด็ดอยู่ นะครับเดี๋ยวรอดูหนึ่งกรกฎาคมจะเป็นยังไงหกสามนะครับสี่เจ็ดจะมาไหมอ่าเราลองดูนะเจ็ดสี่เก้าจะมาไหมลองดูนะตรงโต๊ดไหมนะครับเฮ้ยลุงหวังนี่งวดที่ผ่านมาเด็ดหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวเราปิดท้ายด้วยเสือตกถังแล้วกันนะครับเห็นหลายคนชอบก็เลยเอามาฝากนะครับ เด่นสี่รองหนึ่งครับ ชุดสามตัวให้อะไรให้สามสี่เก้า เก้าหนึ่งสี่ เก้าหนึ่งหก หกเก้าสี่ สองหนึ่งแปด สองหนึ่งเก้า สองสี่หก สองสี่เจ็ด สองตัวให้หนึ่งแปดหนึ่งเก้า หนึ่งสี่หนึ่งหก สี่หกสี่เจ็ด สองสี่สองหนึ่ง หกหนึ่งสี่ หนึ่งสามสี่ สี่เก้านะครับ ก็เบิ้ลๆนะครับสามสี่สี่ สี่สี่ สามหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งนะครับ ใครชอบแฟนๆข่าวของเสือตกถังก็จดไปนะครับ โอเคเนาะ ส่วนตัวผมนะผมว่านะไม่รู้นะงวดนี้ผมว่าลุงหวังมีสิทธิ์นะเอาจริงๆจากความรู้สึกนะแต่ไม่ต้องเชื่อผมนะอันนี้ผมดูผมรู้สึกว่าเฮ้ยลุงหวังไอ้แม่งเข้าเว้ย โอเคครับยังไงวันนี้คงฝากเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวถ้ามีเลขเด็ดอะไรอัปเดตเนี่ยผมเอามาแชร์ให้ฟังนะครับ ยังไงวันนี้แค่นี้ก่อนละครับโชคดีทุกท่านนะครับ